สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ เนื้อธรรมในวันนี้ได้จากหนังสือ นอกคัมภีร์เหนือตำรา โดยหลวงพ่อทองอาภากะโร คำว่านอกคัมภีร์เหนือตำราที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้มีความหมายแบ่งเป็นสองในกล่าวคือ ในที่หนึ่ง คนทุกคนไม่ว่าจะรู้หนังสือหรือไม่ มีการศึกษามากน้อยเพียงใด อาจจะเคยหรือไม่เคยได้เล่าเรียนธรรมะ คำสอนต่างๆ ที่มีบันทึกไว้ในคัมภีร์หรือตำรา ถ้าหากได้รับคำแนะนำหรือแนะแนววิธีปฏิบัติอย่างถูกต้องจากผู้ที่รู้จริง และลงมือปฏิบัติตามด้วยความภาคเพียร ย่อมจะบรรลุธรรมพ้นไปจากความทุกข์ได้ ในที่สอง นอกคัมภีร์เหนือตำรา หมายถึงสภาวธรรม ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ประสบ หรือได้สัมผัสนั้นไม่เกี่ยวข้องกับคัมภีร์ตำราใดๆทั้งสิ้น เป็นสภาวธรรมที่บุคคลผู้นั้นเข้าถึงและสัมผัสได้ด้วยตนเอง กายรักษาจิต กายกับจิตนี้เป็นของคู่กัน ทุกชีวิตหรือว่าทุกคน คนเกิดมาในโลกนี้ต้องมีกายและก็มีใจ จะมีแต่กายไม่มีใจก็อยู่ไม่ได้ หรือว่ามีแต่ใจ กายก็อยู่ไม่ได้ กาย จิต ใจ อันนี้เราจะเรียกอย่างไรก็ได้ ถ้าสองอย่างนี้แยกจากกันก็หมดลม หรือเราเรียกง่ายๆว่าตาย เมื่อเรามีชีวิต หรือเมื่อเรายังเป็นคน หรือเรามีกายกับจิตนี้ เราจะเอากายนี้รักษาจิต ให้เราได้รับประโยชน์จากกายกับจิตนี้อย่างไร ถ้าเราไม่มีวิธีรักษาที่ดี หรือมีวิธีรักษาที่ถูกต้อง กายกับจิต หรือว่ากายนี้มันจะรักษาจิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้มาก่อน ท่านจึงบอกวิธีหรือสอนวิธีให้เรามีวิธีรักษากาย แล้วเอากายไปรักษาใจ แล้วใจก็จะมารักษากายอีก บางคน กายปกติ จิตไม่ปกติ บางคน จิตปกติ กายไม่ปกติ สองอย่างมันอยู่ด้วยกัน แต่มันทำงานไม่เสมอกัน มันทำงานไม่เท่ากัน แต่ถ้าเรารู้ เราเข้าใจวิธีรักษากาย รักษาจิต ตามแบบที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ ให้เราเห็นกาย เราก็จะเห็นจิต ถ้าเรารักษากายก็เป็นการรักษาจิตไปในตัว เพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกให้เรารู้เท่าทันกาย รู้เท่าทันจิต โดยการสร้างให้เป็นไปในกาย ถ้าเรามีสติเป็นไปในกายแล้ว เราก็จะมีสติเป็นไปในจิต เพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกให้เรามีการพิจารณาร่างกาย หรือว่าพูดง่ายๆ ให้เรามีสติในกายของเรา ให้เรามีสติในการเคลื่อนไหวของร่างกาย สติก็คือความรู้สึกในขณะที่เราเคลื่อนไหว ในขณะที่เราทำงานทุกอย่างให้เรารู้สึกตัว อันนั้นเป็นสติ แต่คนเราส่วนใหญ่ลืมกายตัวเอง และมันก็ไม่ไปเห็นจิตของตัวเอง และก็เป็นการลืมจิตตัวเอง หรือพูดง่ายๆ คนเราอยู่ด้วยโมหะ อยู่ด้วยความหลง อยู่ด้วยอวิชชา อยู่ด้วยความไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าหรือผู้รู้ทั้งหลาย ท่านจึงบอกให้ทุกคนนี้อยู่ด้วยปัญญา ถ้าคนไม่มีปัญญาแล้ว คนจะไม่เห็นกาย ไม่เห็นจิตของตัวเอง ถ้าคนมีปัญญาแล้ว ก็จะรักษากายรักษาจิตได้ กายกับจิต ก็จะอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่มีการขัดแย้งกัน แต่คนส่วนใหญ่นี่มีการขัดแย้งกัน กายกับจิต หรือจิตกับกายของตัวเองนั่นน่ะ มันขัดแย้งกัน ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเรามีปัญญา หรือว่ามีสติแล้ว ความขัดแย้งตัวเองก็จะไม่มี ความขัดแย้งกับคนอื่นก็จะไม่มี เพราะฉะนั้น กายจึงจะรักษาจิตได้ กายของตัวเองก็จะไม่เดือดร้อน จิตของตัวเองก็จะไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเราลืมตัวเมื่อไหร่ ถ้าเราหลงตัวเมื่อไหร่ ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ เราก็มีการขัดแย้งกับตัวเอง เพราะฉะนั้นคนเราทำอะไรที่ไม่ได้ตามที่จะต้องทำ ก็จึงมีการหงุดหงิด หรือจึงมีอารมณ์เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือว่าพูดง่ายๆ มีอารมณ์เกิดขึ้นกับกายตัวเอง เกิดขึ้นกับจิต กระทบกระเทือนกันทั้งสองอย่าง ดังนั้น ท่านให้มีการเห็นกายและก็เห็นจิต เอากายไปรักษาจิต แล้วก็เอาจิตมารักษากาย พระพุทธเจ้าท่านได้บอกทางให้คนทุกคน หรือให้คนทุกชีวิตได้เดินทาง ถึงไม่เป็นชาวพุทธ แต่ให้เป็นคน หรือว่ามีชีวิตเหมือนกันอย่างนี้ก็เดินไปได้ ก็จะทำให้กายของเรานี้รักษาจิตได้ คนนั้นจะไปอยู่ที่ไหน จะไปอยู่สังคมไหน จะเข้าที่ไหนก็สบาย เพราะว่ากายกับจิตของตัวเองมันอยู่กันได้ หรือว่ากายกับจิตของตัวเองมันปกติแล้ว เรื่องสิ่งภายนอก หรือว่าที่มีรอบข้าง ไม่มีอิทธิพลที่จะมาทำลายกาย ทำลายจิตของเราได้ เพราะกายของเรามันอยู่ด้วยปัญญา อยู่ด้วยความรู้ อยู่ด้วยความเข้าใจ ไม่ไปวุ่นวาย ไม่ไปยุ่ง ไม่ไปสับสนกับคนอื่น กับเรื่องอื่น กับอย่างอื่น ก็ไม่มีอย่างอื่น พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้ว ก็มีอย่างเดียวคือ การให้เรามีสติ อย่างอื่นไม่มีที่จะให้กายรักษาจิตได้ นอกจากเราทำให้กายเรามีสติ มันจึงจะไปรักษาจิตได้ เพราะว่าจิตของคนมันไม่อยู่นิ่ง มันไม่นิ่ง มันไม่อยู่ปกติ มันวิ่งอยู่ตลอดเวลา มีแต่เรามีสติอยู่กับกาย เราจึงจะเข้าไปจัดการ หรือจึงจะเข้าไป รู้เท่าทันเรื่องจิต ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งว่า มันเป็นโลกแห่งความคิด เพราะฉะนั้น คนเราจึงเข้าไปอยู่กับความคิด ไปเล่นกับความคิด ตกไปอยู่กับความคิดโดยไม่มีสติ โดยไม่มีสมาธิ โดยไม่มีปัญญา และก็จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ทำให้ตัวเองหาทางออกไม่ได้ และก็ติดอยู่ในความคิด และก็โดนความคิดมันดึงไป ลากไป จูงไป ออกไม่ได้ แล้วก็สับสน วุ่นวาย และก็ยุ่ง แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับกายของเราแล้ว มันจะรักษาจิตได้ มันจะไม่ได้ลืมกาย และมันจะไม่ได้ลืมจิต หรือว่าเป็นกายที่ปกติ และก็เป็นจิตที่ปกติ และก็เป็นกายที่สงบ และก็เป็นจิตที่สงบ ทุกคนต้องการพบ หรือว่าทุกคนต้องการ แต่ว่าเรายังไม่มีวิธีหรือเทคนิคที่จะเข้าไปหา มีวิธีเดียวคือ วิธีที่เราทำการเคลื่อนไหว ให้เรามีสติ ให้เรารู้สึกตัว วิธีที่อาตมาพูดนี้เป็นวิธีที่อาตมากล้ารับรอง หรือว่ากล้ายืนยัน ถ้าคนต้องการของจริง หรือว่าต้องการความจริง เพราะมันเป็นของจริง และก็เป็นสิ่งที่มันมีอยู่ในคนในชีวิต ของจริงที่เราพิสูจน์ด้วยตัวของเรา ไม่ต้องให้คนอื่นมาพิสูจน์ และก็ไม่ต้องไปพิสูจน์คนอื่น เราต้องพิสูจน์เราเอง พระพุทธเจ้าท่านท้าทาย ท่านเรียกร้องให้ทุกคนมาพิสูจน์คำสอนของท่านได้ ให้มาพิสูจน์ตัวเองได้ สองพันห้าร้อย กว่าปี ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังดีอยู่ ยังมีหมด ถึงโลกมันจะเจริญไปทางวัตถุ หรือมันจะมีวิวัฒนาการไปทางวัตถุจนมากมายอย่างนี้ เรื่องของจริงก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่มีสูญหาย เพราะฉะนั้นอาตมาคล้ายกับเป็นผู้รับ หรือว่าเป็นผู้ที่ทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้า อาตมาก็กล้ายืนยันกับของจริงที่พระพุทธเจ้าท่านสอน เดี๋ยวนี้เราลืมของจริง เราไปวิ่งกับของภายนอก กายของเราจึงหิว และจิตของเราจึงหิว ทั้งสองอย่างนี้ต่างคนต่างหิว มันก็เลยรักษากันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ ถึงเราจะวิ่งหา เราจะไปหาที่อื่น หาที่ไหน ก็ไม่พบ ไม่เจอ ถ้าเราไม่มาหาที่ตัวเรา เราจะไปขอร้อง อ้อนวอน เราจะไปขอจากสิ่งอื่น อย่างอื่น สิ่งที่มองไม่เห็นข้างนอกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสาร คนเราจึงเหนื่อยทั้งกาย และเหนื่อยทั้งจิต กายก็รักษาจิตไม่ได้ จิตก็รักษากายไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งอื่นอย่างอื่นเป็นของไม่จริงทั้งนั้น เป็นของหลอก เป็นของทำให้คนหลงและก็ติด ถ้าเรามาเห็นกาย จิตของเราก็จะพึ่งได้ กายของเราก็จะพึ่งจิต จิตของเราก็จะพึ่งกาย ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ เนื้อธรรมนี้หลวงพ่อทอง ท่านบรรยายที่หอประชุมไทยชู วัดจวงเหยน เมืองคาเมน มลรัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ส่งผ่านธรรมะให้เป็นธรรมทาน แด่คนที่ท่านรู้จัก ยิ่งให้ยิ่งได้ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ